สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับสู่อุบลไลฟ์วันนี้มี2ข่าวด้วยกันนะครับทั้งเรื่องราวของเหตุการณ์น่าสลดที่อำเภอพิบูลมังสาหาร แล้วก็เหตุการณ์ที่น่าเสียใจนะครับกับเหตุไฟไหม้อยู่ที่แถวบ้านประดุกนะครับก่อนถึงโรงพยาบาล50พรรษาครับ วันนี้พฤหัสบดีที่3มกราคมนะครับ เวลาออกอากาศสดตอนนี้6โมงเย็นกับ57นาทีทักทายอาจารย์ เฉลียวนะครับท่านอาจารย์เฉลียวแล้วก็ท่านอื่นๆที่ติดตามรับชมถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับวันนี้มาค่ำหน่อยนะครับจะมาเรื่องราวของไฟไหม้ก่อน นี่ตอนเย็นเนี่ย รถผ่านไปแถวตอนนี้ผมอยู่แถวนารมนะฮะก็มีรถ พยาบาลนะครับรถ1669รถหวอรถดับเพลิงเนี่ยวิ่งผ่านเกิดอะไรขึ้นนะครับเหตุการณ์นี้เกิดประมาณเกือบ4โมงนะครับเวลาประมาณ5โมง บ่าย3กับ45นาทีนะครับก็ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นโดยเป็นเพลิงไหม้บ้านของ คือเป็นผู้ดูแลและผู้พักอาศัยคือนายไพรวันคูคำนะครับอายุ 53 ปี ไฟนี่ลุกโหมอย่างรวดเร็วเลยเพราะว่ามีไม้เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเป็นบ้านไม้นะครับแล้วก็มีลมพัดด้วยในช่วงหน้าหนาวอย่างนี้นะฮะทำให้ไฟนี่ลุกขึ้นอย่างรวดเร็วเจ้าที่กลัวว่าจะลุกลามไป ยังบ้านข้างเคียงก็เลยประสาน ขอรถน้ำจากเทศบาลตำบลขามใหญ่ องค์การบริหารส่วนตำบลกุดลาด องค์การบริหารส่วนตำบลไร่น้อยนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับสนับสนุน มา เรียกว่ารีบกันมาดับเพลิงเลยทีเดียวนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามนางจันเพ็ญ พิมาอายุ 60 ปีเพื่อนบ้านเห็นเหตุการณ์เปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุกำลังตากผ้าอยู่หน้าบ้านห่างจากบ้านเกิดเหตุประมาณ 30 เมตรตอนแรกได้ยินเสียงกระจกแตก ค่อยๆแตกค่อยๆแตกเลยครับแล้วก็เห็นควันพุ่งออกมาก็ไม่เอะใจนึกว่าเพื่อนบ้านจุดไฟเผาขยะ สักพักหนึ่งกระจกระเบิดแล้วก็มีเปลวไฟออกมาจากห้องนอนด้านหลังบ้านก็เลยตะโกนบอกเพื่อนบ้านบอกไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้เรียกรถดับเพลิงครับ จากการสอบถามโดยรอบที่เกิดเหตุทราบว่านายไพรวันหรือเจ้าของนั้นออกไปทำงานที่โรงเรียนเบญจมมหาราช ไม่มีผู้ใดอยู่บ้านในขณะที่เกิดเหตุนะครับสาเหตุเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรภายในห้องนอนของนายไพรวันซึ่งเจ้าหน้าที่ยังไม่ยืนยันสาเหตุที่แท้จริงจนกว่าเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดจะตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งนะครับมูลค่าความเสียหายร่วมแสนบาทครับเราไปฟังเสียงของผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะฮะนางจันเพ็ญพิมากันดูครับ
ตากผ้าอยู่นอกแม่อันได้ยินเสียงขวกขากก็เสียงกระจกแตกค่อยๆหันมาก็เห็นควันก็นึกว่าบ้านหลังนั้นกวดขยะ บ้านนี้ แม่ตากผ้าอีกบ้านนี้แม่ตากผ้าอีก มันก็กระจกระเบิดนอกกระจกหน้าต่างระเบิดบึ้มมานี่ไฟมันก็ลุกแวบแวบแม่ก็แหกปากเลยบ้านนี้ไฟไหม้ไฟไหม้ก็แล่นมาบอกหลานให้โทรเอิ้นนั่นรถน้ำนี่ค่ะ
ยังเอาบ่
ข้าวเดียวเอาบ่อยู่
ยังเอาบ่ฟังอยู่ป่านนี้
ค่ะแถวนี้ก็มาซอยกันหิวน้ำหิวในโหดลาดไว้เพิ่นไปเฮ็ดงานเบิด
เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไสครับ
อยู่โรงเรียนเบญค่ะ
เป็นครูบ่ครับหรือเป็นหยัง
บ่ค่ะเป็นคน คนสวนคนทำความสะอาดนี่นะคะ ค่ะ เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นนี่บ้านเอื้อยเพิ่นหลังนี่
เนี่ยครับเกิดเหตุแถวทางไป โรงพยาบาล 50 พรรษานะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับนี่ก็ถึงกับ เจ้าของนี่ดูได้เห็นกับล้ม สุดลงไปเลย ช่วงหน้าหนาวอย่างนี้นะครับลมแรงๆอย่างนี้เรามาระวังดีนะครับฟืนไฟต่างๆนะครับทักทายคุณอ๋องแองทักทายคุณภัยชุติมนทักทายคุณอ๋อยนะครับคุณภัยชุติมนส่งข้อความมาว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับวันนี้มาค่ำหน่อยนะครับคุณชนัทนันนะครับคุณวิชุพงษ์ฮะขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมและท่านอื่นที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะฮะมีความคิดเห็นอย่างไรจะแสดงความเสียใจกับผู้ที่ประสบเหตุซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่โรงเรียนเบญจมมหาราชก็สามารถพิมพ์ข้อความมาได้นะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันนะครับนี่เป็นเรื่องของไฟไหม้เรื่องที่2ก็เป็นเรื่องที่สลดใจยิ่งกว่าอีกนะครับก็คือเป็นเหตุการณ์ ลูกยิงพ่อดับนะครับที่ พิบูลเหตุเกิดที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะอะไร ทำไมลูกชายถึงยิงนะฮะ บิดาบังเกิดเกล้าพ่อบังเกิดเกล้าเนี่ยเสียชีวิตเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็ต้องขอขอบคุณภาพจากทางด้าน มูลนิธิการกุศลจีต่ำเกาะด้วยนะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับจริงๆแล้วก็คือ เรื่องราวเนี่ยนะฮะเรื่องราวนี้ก็คือ นายเผด็จ ทองแพรอายุ 40 ปีเป็นพี่ชายของนายเกรียงไกรและเป็นลูกชายคนโตของนายสมชัยซึ่งเป็นผู้พบศพนะฮะศพแรกนะฮะก็คือผู้ที่ อยู่เนี่ยเป็นประกอบอาชีพเปิดร้านขายอะไหล่รถยนต์แล้วก็อู่ซ่อมรถยนต์อยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม นะฮะสิ้นปีเทศกาลปีใหม่นายเผด็จพร้อมนายเกรียงไกรนะฮะ น้องชายแล้วก็ครอบครัวนะครับก็คือนายเผด็จนี่เป็นพ่อนายเกรียงไกรนี่เป็นลูกนะครับและนายสมชัยนี่ก็เป็นลูกนะฮะ เผด็จกับเกรียงไกรเนี่ยเดินทางมาเยี่ยมบ้านในวันขึ้นปีใหม่และก่อนเกิดเหตุในช่วงเย็น1 มกราคมนายเผด็จพร้อมคนในบ้านก็พากันไปกินข้าวดื่มสุราที่บ้านของนางนาฏฤดีน้องสาวคนที่2ที่ดอนหวาย จนสัก 5 ทุ่มครึ่ง นายสมชัยผู้เป็นพ่อเนี่ยได้ขอตัวขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านลูกสาวไปนอนเฝ้านาซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านไปประมาณ3 กิโล โดยมีนายเกรียงไกรน้องชายคนเล็กเนี่ยตามไปนอนกับพ่อด้วยเพราะกลับมาที่บ้านเนี่ยก็มีคือสนิทกับพ่อก็จะไปนอนกับพ่อจนกระทั่งเที่ยงวันที่2แล้วครับนายเผด็จก็โทรตามหา ได้โทรศัพท์ตามหาพ่อ นะฮะแล้วก็นายเกรียงไกรนี่ให้กลับไปกินข้าวแต่ไม่มีใครรับสายเลยครับก็ขี่รถมาที่กระท่อมนาก็พบห้องนอนปิดครับแต่เห็นคราบเลือดหยดลงบนพื้นใต้กระท่อมเป็นจำนวนมากจึงสงสัยว่าโหสงสัยจะเกิดเหตุร้ายก็เลยพังประตูเข้าไปประตูทำจากสังกะสีนะฮะพังเข้าไปไม่ยากก็พบพ่อและน้องชายครับนอนเสียชีวิตเคียงกันอยู่ สาเหตุครับสาเหตุหลายคนคงจะ อยากจะถามว่าสาเหตุทำไมถึงเป็นอย่างนั้น น้องชายคือนายเกรียงไกรนี่ป่วยครับป่วยเป็นโรคอาการทางประสาทมีอารมณ์โมโหร้ายแล้วก็เคยรับการรักษาที่โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์เมื่อหลายปีก่อนแต่ระยะหลังเนี่ยไม่ได้รับยาจากหมอเลยครับ นะฮะเพราะว่าไปช่วยนายเผด็จไปช่วยพ่อทำงานที่นครปฐมเป็นไปได้ว่าระหว่างที่นายเกรียงไกรอยู่2 ต่อ 2กับพ่อเนี่ย นะฮะพ่ออาจจะอบรมสั่งสอนนายเกรียงไกรควรจะเลิกกินเหล้าให้มีความรับผิดชอบหน่อยเมียก็ขอแยกทางเวลาโกรธก็ชอบทุบทำลายข้าวของในบ้านทำให้นายเกรียงไกรลูกชายเกิดอาการเครียด แล้วคว้าปืนของนายสมชัยที่เก็บออกไว้เนี่ยมายิงจนเสียชีวิต นะฮะก่อนสำนึกผิดใช้กระบอกปืน กระบอกเดียวกันนี้ยิงตัวตายตามครับ ทางด้านนางเสงี่ยมทองเทพอายุ59ปีซึ่งเป็นแม่ของนายเกรียงไกรและก็ภรรยาของนายสมชัยนะครับได้เข้ามาให้ปากคำนะฮะอย่างตามภาพที่เห็นนะฮะกับพันตำรวจโทโชคสวัยพรหมเขมรองผู้กำกับสอบสวนหัวหน้าพนักงานสอบสวนบอกว่านายเกรียงไกรนั้นมีอาการทางประสาท นะครับ มีอาการทางประสาทตั้งแต่เรียนปวชแล้วนะครับตั้งแต่เรียนปวชแล้ว นะฮะต่อมา ก็คือไปรับยาจากโรงพยาบาลมากินต่อมาเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมา เมียของนายเกรียงไกรขอแยกทางเพราะทนพฤติกรรมโมโหร้าย นะครับการควบคุมอารมณ์ไม่ได้ นะครับพี่ชายก็มารับเอาตัวนายเกรียงไกรไปอยู่ที่นครปฐมเพราะอยู่ที่บ้านไม่ยอมทำงานใครก็พูดไม่ได้ไม่พอใจนี่จะทุบทำลายข้าวของครับแต่ยังไม่เคยทำร้ายพ่อแม่และก็ไม่ติดใจสงสัยการทำงาน ของสามีและก็ลูกชายในครั้งนี้เพราะเชื่อว่ามาจากอาการทางประสาทจึงก่อเหตุขึ้นนะครับต้องขอขอบคุณภาพที่มาจากมูลนิธิการกุศลจีตำเกาะอุบลราชธานีครับเหตุเกิดที่อำเภอพิบูลมังสาหารไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะครับไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะครับ โอ้ คุณมนตรีนะครับบอกว่าโหดแท้คุณไพชุติมนก็ส่งสติ๊กเกอร์ร้องไห้มาคุณพรสรานบอกชอบรายการทีวีชุมชนนี้ค่ะ โหดร้ายจังเลยค่ะคนสมัยนี้นะครับทักทายคุณพนา เจ้าแม่แสวงบุญบอกสุดยอดมากเจ้าแม่แสวงบุญบอกเดชอุดม อาจจะหมายถึงว่าการนำเสนอข่าวที่รวดเร็วตอนเย็นวันนี้นะครับ แล้วก็ฟังจากเดชอุดมอ้าวขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับใครมีความเห็นเพิ่มเติมก็แสดงความคิดเห็นมาได้อาจจะหลังจาก ชมย้อนหลังก็ได้นะครับชมย้อนหลังก็ได้คุณภัยชุติมนต์บอกว่าเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ เศร้าจัง เศร้าจริงๆนะครับเศร้าจริงๆหลังปีใหม่มาทักทายคุณตะวันนะครับที่กำลังรับชมอยู่นะฮะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พิบูลมังสาหารครับอุบลไลฟ์วันนี้มี2เรื่อง2ราวเรื่องราวของไฟไหม้ก็เป็นเรื่องน่าเศร้าเรื่องราวของลูกที่เป็นโรคประสาทนะครับไม่ได้กินยามานานแล้วก็ถึงกับขัดใจกับพ่อแล้วก็ยิงพ่อตายแล้วก็ยิงตัวเองตายที่พิบูลมังสาหารนะครับเอาละครับเวลาสำหรับอุบลไลฟ์ในวันนี้หมดลงแล้วนะครับจะพยายามที่จะมาคุยกับคุณผู้ชมบ่อยๆถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะให้ไปสัมภาษณ์นะฮะพูดคุยกับใครอุบลไลฟ์ก็ยินดีนะฮะส่งข้อความผ่าน inbox มาหรือว่าส่งข้อความมาทางคอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับเวลาหมดแล้วครับรายการอุบลไลฟ์ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ